ครับ มาดูต่อนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการแนะนำการตั้งค่ากล้อง ซึ่งบางคนเนี่ย อาจจะไม่เคยเล่นกล้องมาก่อนแต่สำหรับตัวผมเนี่ยคือ ผมจริงๆแล้วเป็นตากล้องมาก่อนด้วยนะฮะแล้วก็ ตอนหลังก็เลยหัดมาเล่นโดรนนะครับ เมื่อสัก 2-3 ปีนี้ก็มาหาความรู้เกี่ยวกับโดรนเยอะนะครับ เล่นมาหลายรุ่นเลย ตั้งแต่โดรนถูกๆ แล้วก็มายันโดรนแพงๆนะครับ เล่นหมด ผมก็อย่างที่บอกนะฮะ เป็นคนไม่ค่อยยึดติดกับยี่ห้ออะไรมากมายนะครับ คือเราอยากจะรู้อะไรเราก็เล่นนะครับ เราอย่าไปตามเขาโดยที่เรายังไม่ได้ลองด้วยตัวเองนะฮะ เราดูไว้ได้ฟังไว้ได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปปักใจเชื่อมากนะครับ เพราะว่าบางคนบางค่ายเขาก็แนะนำแต่สิ่งที่ดีๆของเขาทั้งหมดนะครับ เขามีอะไรที่ดีเนี่ยเขาบอกหมด แต่อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะไม่บอกนะครับ นอกจากว่าเราซื้อแล้วเรามาเล่นประสบการณ์ด้วยตัวเองเนี่ยอันน่าโอเค แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมน่าจะ เรียกว่าเล่นเนี่ยเกือบทุกยี่ห้อนะฮะ YouTube นี่ผมดูเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับโดรนนะครับ ฝรั่งไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็นแขกเป็นอะไรผมนั่งดูเขารีวิวเยอะ บางทีเราก็ไม่รู้ในสิ่งที่บางทีเนี่ย ทางบริษัทเองก็ไม่ได้แจ้งมานะครับ ว่ามีอะไรดีตรงไหนนะครับ อันนี้เรามาดูตรงกล้องนะฮะ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ให้ฟังแล้วนะครับ ว่ากล้องเนี่ย มันในระดับราคา 12,500 ตัวเนี้ย ทำไมมันมีดีกว่าหมื่นกว่าบาทของยี่ห้ออื่นยังไงนะครับ ถ้าผมเทียบได้เนี่ยก็คือว่า ถ้าเป็นของอีกค่ายหนึ่งเนี่ยระดับราคา 12,000 เนี่ยไม่มีนะครับ ก็จะมี ถูกสุดก็ที่ 9,900 นะครับ 9,900 ก็จะเป็นรุ่นเล็กของ อีกค่ายหนึ่งนะครับไม่อยากเอ่ยชื่อเลยดีกว่านะรู้ๆกันอยู่นะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับค่ายนั้นคือผมมีหลายลำอยู่เล่นทุกทั้งนั้นละ แต่ว่าจะมาให้ดูสิ่งที่แตกต่างกันนะครับว่า มันต่างกันตรงไหนเรื่องกล้องนะครับ อันนี้ เมนูตัวนี้มันจะปรับได้ละเอียดมากขึ้นนะฮะถ้าเป็นโหมด manual เนี่ยเราจะปรับได้ ISO นี่คือค่าความไวแสงนะครับ เราเหมือนเรานะฮะพอไวแสงเนี่ยเราถ่ายกลางคืนเนี่ยเราสามารถจะตั้งได้ว่าไวแสงให้เยอะที่สุดเลย แต่ว่าถ้าเราปรับไวแสงเยอะเนี่ย noise มันจะเกิดที่ภาพนะครับ noise ก็คือจะมียิบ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 นะครับ อันนี้ถ้าใครไม่เป็นแนะนำให้ตั้งไว้ auto นะครับ auto ไว้ก่อนเลยนะครับ เราก็จะมาที่ชัตเตอร์ ชัตเตอร์นี่คือการ เวลาเรากดรูปเนี่ยฮะแชะหนึ่งทีเนี่ยแชะหนึ่งทีเนี่ยเข้าใจไหมฮะแชะหนึ่งทีเนี่ยชัตเตอร์จะเป็นม่านนะครับ อัตราครับอันนี้หนึ่งครั้งต่อ40 เฟรมต่อวินาทีอะไรประมาณเนี้ยนะฮะถ้าอย่างเงี้ยก็จะชัตเตอร์เร็วนะฮะ ถ้าชัตเตอร์ช้ามันก็จะมืดนะครับ อันนี้ชัตเตอร์เร็วสุดมันก็จะสว่างนะครับ ไม่เป็นรู้สึกให้ตั้งไว้ auto นะครับ แล้วก็จะมีโหมดต่อมาก็จะเป็น White Balance อันนี้ White Balance เนี่ยก็จะมีถ่ายกลางแจ้ง Sunny Day นะฮะอันนี้ฮะ ปรับได้ละเอียดมากครับ Cloudy Day นี่ก็คือฟ้าครึ้มเวลาฟ้าครึ้มๆเวลาเราบินถ่ายนะฟ้าครึ้มเราไม่ต้องไปปรับภาพเลยตรงนี้เลยมันเป็นเมนูสำเร็จรูปมาให้เราเลยนะครับ น่าใช้งานมากนะครับนะ Sunny กับ Cloudy Day แล้วก็จะมีอันนึงไล่ลงมานะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับค่า contrast ประมาณนี้ฮะ นะฮะค่าสีเห็นไหมสีเห็นสีไหมฮะ ตรงนี้เราเล่นลูกเล่นได้นะครับเห็นไหมฮะ ค่าสีฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาอีกเมนูหนึ่งนะฮะ ก็เมื่อกี้นี้นะครับอันนี้อันล่างนะครับเราก็จะมี เมื่อกี้ Sunny Day นะฮะถอยหลังลงมาแล้วก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นภาพขาวดำ นะฮะถ่ายเป็นขาวดำอันนี้ภาพสว่างนะฮะ bright อันนี้เป็นภาพเก่า ภาพโบราณเห็นไหมฮะ ลูกเล่นมันเยอะมากครับมันราคามันคุ้มนะครับบางคนนะไม่ได้รู้เลยนะครับไปตามเขาไปฟังเขา บางคนบอกโอ้โหต้องยี่ห้อนี้ดีเท่านั้น ผมอยากจะบอกว่า บางคนเนี่ยไม่รู้หรอกว่าในราคาเนี่ยเวลาเราจะเทียบอะไรให้เทียบที่ราคาอย่าเทียบที่ยี่ห้อครับ ไม่ใช่เอา F11 Pro ไปเทียบกับ Air 2 อย่างเงี้ยเล่น Air 2 ดีไหมครับหรือผมจะมาเล่น F11 Pro แล้วผมจะตอบยังไงครับนะมันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เบื้องต้นก็ให้ตั้งไว้ที่ข้างบนก่อนนะครับ อันนี้ แล้วแต่เราชอบนะครับเราปรับได้เยอะมากบางคนบอกเฮ้ยทำไม Hubsan สีมันไม่ค่อยสวย คุณยังไม่ได้เข้าไปปรับภาพตรงนี้เลยแล้วคุณมาบอกว่า Hubsan สีไม่สวย ต้องเราเข้าไปปรับแต่งมันแต่งได้เยอะครับมันไม่ใช่สำเร็จรูปแบบยี่ห้ออื่นเขายี่ห้ออื่นนี่เข้าไปแตะอะไรนิดนึงไม่ได้เลยครับไม่มีการปรับโทนสีไม่มีอะไรทั้งนั้นด้วยนะครับอันนี้นะมากันต่อนะฮะจะมีปรับ contrast นะครับ contrast คือสีของสีดำเห็นไหมฮะเน้นสีดำนะครับ contrast เนี่ยเน้นสีดำมากนะสีดำจะเอาสีดำมาดำมากดำน้อยคือ contrast เลย นะฮะเราก็ไปเล่นเอาเองนะครับ ตรงนี้เล่นได้ครับแต่ไหมฮะถ้ากลางๆก็50นะฮะ ครับแล้วก็ต่อมาก็ นะครับเมื่อกี้เมนูนี้ contrast เนี่ย sharpness คือความคมชัดนะครับความคมชัดของภาพขนาดไหนจะคมขอบหน้าคนอย่างเงี้ยจะคมขนาดไหนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมี grid shutter shut off นี่ก็คือเป็น grid นี่คือเป็นตารางเห็นไหมฮะตารางการเราจะโฟกัสว่าจะเอา grid ขนาดไหนจะเอากากบาทอย่างนี้ได้หมด shut off นี่คือก็ไม่ได้ต้องใช้นะครับ ต่อมาก็ TF card อันนี้ก็เป็นของการ์ดเขานะครับ แล้วก็ format SD card ก็ format ได้ในนี้เลยนะครับแล้วก็ reset camera parameter เนี่ยก็คือการ reset ค่ากล้องทั้งหมดให้อยู่ค่ากลางทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นเมนู ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมาปรับที่เป็นวิดีโอ นะปรับให้เป็นสีแดงปรับตรงนี้นะครับฝาสุดตรงกลางๆนี้ข้างๆกลมๆขาวนี้นะครับ เมื่อกี้เป็นเมนูกล้องนะครับอันนี้เป็นเมนูวิดีโอนะครับ วิดีโอเอาใหม่วิดีโอนะครับวิดีโอ วิดีโอแล้วก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ แต่ต้องมาปรับที่เป็นวิดีโอก่อนนะครับ วิดีโอก็จะเข้ามาตรงนี้ รูปกล้องเห็นไหมฮะ ความคมชัดได้ถึง 4K นะครับ แต่ 30 frame rate นะครับ 30 เฟรมต่อวินาทีนะครับ ดูด้วยนะฮะ แล้วก็จะเป็น 2.7K เนี่ยฮะ ความชัด 4K เนี่ย ถ้าเมมไม่เยอะจริงหรือไม่เร็วจริง ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปเปิดให้ตั้งไว้แค่ 1080p เพราะบางคนไม่รู้ บางคนกดไปถึง 4K เลยบอกโอ้ยเอาก่อนเลยชัดแน่นอน ผมบอกถามได้ว่าถ้าคุณ ไปกด 4K แล้วหน้าจอโทรศัพท์คุณเล่น 4K ได้ไหม ถ้าเล่นไม่ได้ไม่จำเป็น จอทีวีคุณเล่น 4K ได้ไหม ถ้าไม่ได้ไม่จำเป็นนะครับ เราส่งเฟซส่งไลน์เราอยู่แค่นี้ก่อน แต่ว่าถ้างานไหนที่คุณคิดว่าคุณจะถ่ายแล้วเอาไปลง YouTube โชว์เพื่อนๆให้เป็น 4K ให้กด 4K ไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยมา drop ลงเหลือ Full HD พวกนี้ก็ Full HD ก็คือ 1080p แต่ส่วนตัวผม Full HD ตลอดครับที่ 60 frame rate แน่นอนที่สุดครับ ลื่นนะครับ ครับผม แล้วต่อมาก็ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว